ปัจจุบันสถานการณ์ขยะมูลฝอยของประเทศไทยกำลังมีปัญหามากนะครับจากการสำรวจข้อมูลปริมาณขยะทั่วประเทศเมื่อปีที่แล้ว มีปริมาณขยะถึง 26 ล้านกว่าตันเพิ่มจากปีที่ผ่านมาถึง 2 ล้านตันได้รับการให้บริการเก็บขนและนำไปกำจัดแบบถูกต้องเพียง 7.2 ล้านตัน กำจัดแบบไม่ถูกต้องอีก 6.9 ล้านตัน ปริมาณขยะที่ไม่ได้รับการเก็บขนก็ทำให้ตกค้างในพื้นที่ 7.6 ล้านตันและมีปริมาณขยะที่นำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ใหม่ 5.1 ล้านตันถือว่าน้อยมากครับเมื่อเทียบกับปริมาณขยะทั้งหมด และจากนี้ไปทุกวันเสาร์และอาทิตย์ในข่าวสามมิตินะครับจะร่วมกับกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนำเสนอรายงานชุดกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพื่อรณรงค์ให้ทุกท่านหันมาร่วมกันลดขยะจากครัวเรือนแยกขยะอย่างถูกวิธีรวมทั้งผลักดันให้มีการเก็บขยะมีการแยกตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทางเพื่อร่วมกันลดขยะโดยรวมของประเทศ รายงานชุดนี้มีทั้งหมด 26 ตอนนะครับนำเสนอให้ตัวอย่างของชุมชนที่หันมาจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางเพื่อลดปริมาณขยะโดยรวมรวมทั้งมีตัวอย่างจากต่างประเทศด้วยตอนแรกวันนี้เราเริ่มที่สถานการณ์ขยะของไทยและแนวคิดของการเสนอรายงานชุดนี้ครับ ปี 2556 ที่ผ่านมารายงานสรุปสถานการณ์มลพิษของประเทศไทยโดยกรมควบคุมมลพิษระบุว่าคนไทยมีแนวโน้มอัตราการผลิตขยะต่อคนต่อวันเพิ่มขึ้นจาก 1.03 กิโลกรัมเป็น 1.15 กิโลกรัม ขณะที่ปริมาณขยะตกค้างสะสมทั่วประเทศขณะนี้อยู่ที่ 19 ล้านตันหรือเปรียบเทียบกับอาคารใบหยก 2 ซึ่งสูง 818 เมตร 162 ชั้นเป็นจำนวน 103 ตึกเมื่อนำมาเรียงกัน กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะหน่วยงานประชาสัมพันธ์ด้านการรณรงค์เผยแพร่ความรู้และสร้างจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมสู่ประชาชนภายใต้แนวคิดกินอยู่รู้คิดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ปัจจุบันนี้ขยะกลายเป็นปัญหาใหญ่ ในการบริหารจัดการ แล้วก็เป็นปัญหาที่ทางคสช.ก็ให้ความสำคัญอย่างยิ่ง ด้วยการสั่งการให้จัดทำโรดแมพ การบริหารจัดการขยะแบบบูรณาการ โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเจ้าภาพหลัก ซึ่งเป็นปัญหาที่รอการแก้ไขที่ทุกภาคส่วนจะต้องเข้ามาช่วยกันแก้ไขจัดการ รวมทั้งพวกเราเองด้วย ก็สามารถที่จะเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน
เป้าหมายของการรณรงค์ในครั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ปลูกจิตสำนึก สร้างความตระหนักให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการขยะมูลฝอยตั้งแต่การลดคัดแยกที่ต้นทางจนถึงการกำจัดขั้นสุดท้ายตลอดจนลดการใช้ถุงพลาสติกและหันมาใช้วัสดุอื่นแทน
เป้าหมายของเราก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศนี่แหละค่ะ เพราะว่า เมื่อ ขยะเนี่ยกลายเป็นปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาที่ใกล้ตัวเรา เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทย เป็นหนึ่งในคนไทยที่มีส่วนทำให้ขยะเนี่ยเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้น เราก็น่าที่จะต้องเข้ามามีความรับผิดชอบต่อสังคม ในการที่จะช่วยจัดการ ในเรื่องขยะเท่าที่เราจะทำได้ เพราะว่าเราก็ทำได้ไม่ยาก โดยการช่วยกันลดปริมาณขยะ ช่วยกันคัดแยกขยะตั้งแต่ที่บ้านเรา สิ่งเหล่านี้ จะเป็นการสร้างจิตสำนึกในเรื่องของการใช้ทรัพยากร อย่างคุ้มค่าแล้วก็ประหยัด แล้วก็นำไปสู่การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ ให้อยู่คู่กับเราอย่างยั่งยืนด้วย
การรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนร่วมกันลดขยะตั้งแต่ต้นทางครั้งนี้ จะทำร่วมกับรถแมพการแก้ปัญหาขยะของประเทศไทย ซึ่งรับผิดชอบโดยกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่มีแผนงานทั้งระยะสั้น ระยะกลางและระยะยาวออกมาแล้ว